สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวสุนันทชา แสงเพชร เป็นตัวแทน
ศาสตร์พระราชาโคกหนองนาแห่งน้ำใจ
นพตตำบลชุมพลบุรี ขอนำเสนอผลสำเร็จของโครงการโคกหนองนาโมเดล ของอำเภอชุมพลบุรีค่ะ
และความหวังท่านทรงมอบให้พระสกนิกรไทยได้อยู่ร่มเย็น พลิกผืนดินได้กลายเป็นทอง เลี้ยงปากเลี้ยงท้องพี่น้องทั่วถิ่น ได้ลงมือทำมาหากินบนแผ่นดินทองของตัวเอง โมเดล โคกหนองนาศาสตร์พระราชาบริหารจัดการดิน เกษตรกรมีอยู่มีกิน ทั่วทุกท้องถิ่น ดินดำน้ำใส ป่าไม้จะกลับคืนมาด้วยศาสตร์พระราชาที่ท่านทรงมอบให้ พวกเราประสบนิกรชาวไทยระลึกในน้ำพระทัยน้อมใจสดุดี เกษตรทฤษฎีใหม่ พวกเราชาวไทยอยู่อย่างพอเพียง ผลผลิตทำมาล่อเลี้ยงเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเพียงพอ เมืองไทยกลายเป็นเมืองทองพ่อแม่พี่น้องร่วมสร้างร่วมก่อ เกษตรกรรมทำนานแล้วหนอขอเพียงไม่ท้อชาติไทยรุ่งเรือง โมเดล โคกหนองนาศาสตร์พระราชาบริหารจัดการดิน เกษตรกรมีอยู่มีกิน ทั่วทุกท้องถิ่น ดินดำน้ำใส ป่าไม้จะกลับคืนมาด้วยศาสตร์พระราชาที่ท่านทรงมอบให้
ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนที่ส่งเสริมให้มีโครงการโคกหนองนาโมเดลขึ้นมา
พวกเราประสบนิกรชาวไทยระลึกในน้ำพระทัยน้อมใจสดุดี
เพราะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำให้กับพื้นที่ได้หลาย เวลาแล้งก็สิได้มีน้ำใช้ในการเกษตร เวลาหน้าฝนก็สามารถเก็บกักน้ำได้ดี
พวกเราประสบนิกรชาวไทย
ดิฉันในฐานะตัวแทนนพต
ระลึกในน้ำพระทัยน้อมใจสดุด
และครัวเรือนโคกหนองนา ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง
ี